พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ Swing Clinic วันนี้แขกรับเชิญของผมคือคุณชาญวิทย์ครับคุณชาญวิทย์ครับสวัสดีครับ
ครับ
ชาญวิทย์เล่นกอล์ฟมานานยังครับ
ประมาณปีกว่าๆครับ
ประมาณปีกว่าๆสม่ำเสมอไหม
ครับ ไม่ค่อยสม่ำเสมอครับ ไม่ค่อยมีเวลาบ้าง
ไม่ค่อยมีเวลา
งานเยอะครับ
แล้วนึกไงมาเล่นกอล์ฟเนี่ย
คือคือคือมองว่าสภาพร่างกายเราไม่ค่อยแข็งแรงมากขึ้นอย่างนี้ก็อยากจะออกกำลังกายอะไรที่มันไม่ต้องมีแรงปะทะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ โอเคแล้วตอนนี้ติดกอล์ฟละ
เริ่มติดแล้วครับ
เริ่มติดแล้วนะครับวันนี้มามีปัญหาแน่นอน
ครับ มีปัญหาแน่นอนครับ
คือ
เวลา ได้เหล็กเวลาตีเหล็กยาวครับ
ครับ
มันไม่ได้ระยะอย่างที่ที่ต้องการ
อ่าฮะ โอเคเอางี้ก่อนเอาระยะเอาปกติก่อนเอาเหล็กเจ็ดเนี่ย
เหล็กเจ็ดที่ตีประมาณร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ เหล็กหก
เหล็กหกนี่ประมาณร้อยร้อยแปดสิบ
อ่าฮะเหล็กห้า
เหล็กห้าประมาณเอ้ยเหล็กหกร้อยเจ็ดสิบเหล็กหกเอ่อเหล็กห้ามาร้อยแปดสิบ
อ่าฮะ อ่าเหล็กสี่
เหล็กสะเหล็กสี่ประมาณร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
เหล็กสามก็ร้อยห้าสิบ
มันมัน มันหายไปไหน
มันไม่ทราบเหมือนกันว่ามันหายไปไหน
โอเคนะครับก็คือเจ็ดหกห้าเนี่ยค่อนข้างโอเคปกติดีแต่พอสี่สามปุ๊บ
ครับผม
ตีไม่ได้เลย
มันหายไปเลยครับ
หายไปเลยโอเคครับไปดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณชาญวิทย์นะครับที่ตีเหล็กสามเหล็กสี่แล้วระยะมันเท่ากับเหล็กเจ็ดไปชมเลยครับ ปัญหาการตีเหล็กยาวของคุณชาญวิทย์นะครับเริ่มจากตำแหน่งของลูกที่วางไว้ทางทางด้านเท้าขวามากเกินไปบวกกับการ backswing ที่มีอาการ sway ของขาขวานะครับ และในช่วงการ Impact นั้นจะเห็นว่าหน้าไม้ของคุณชาญวิทย์นั้นปิดเยอะนะครับก็เลยทำให้การตีเหล็กยาวนั้นไม่ได้ระยะแล้วก็ไม่มีทิศทางครับ ปัญหาของคุณชาญวิทย์นะครับจริงๆมันมันมาจากความเข้าใจผิดก่อนอันดับแรก
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องของตำแหน่งลูกนะครับที่มีความเข้าใจว่าเมื่อเหล็กยาวขึ้น
ใช่ครับ อีกอย่าง
จะต้องวางลูกไว้มาทางขวา
ใช่ครับ
อันนั้นแหละครับผิดมหันต์เลยคราวนี้คราวนี้มันหลงไปเลย
ครับ
นะครับมันหลงยังไงบ้างนะครับ ปกติแล้วเหล็กยาวเนี่ยเขาจะไว้ทางด้านเท้าซ้าย
ครับ
มากขึ้นแต่ของเรามาไว้ทางขวานะครับนี่พอมาไว้ทางขวาเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดสิ่งที่ เขาเรียกเป็นเรื่องราวตามมาก็คือการปรับตัวเองให้เข้ากับว่าเมื่อเรา backswing อันดับแรกเลยที่จะปรับตามก็คือ ตัวต้องโยหน่อย
ขา อ๋อ
ไม่โยตีไม่ได้ นะครับเพราะลูกมันอยู่ทางขวาจัด
ใช่ ครับ
นะครับนั่นคือตัวที่หนึ่งที่เพี้ยนไป
ครับ
ตัวที่สองที่เพี้ยนไปคือว่าพอเรา downswing เนี่ยนะของคุณชาญวิทย์จะพยายามจะปิดหน้าไม้เพราะกลัวจะปิดไม่ทันเพราะลูกมันอยู่ขวาเกินไป
ครับ
ก็กลายว่าตัวเองเนี่ยเป็นใช้ข้อมือเยอะมากเลยวันนั้นบางจังหวะที่เข้ามาจะเข้ามาลักษณะแบบนี้ไปเลย
อืม
นะครับก็คือมาแบบหน้าไม้ปิดคว่ำๆชันๆลงมา คราวนี้พอเป็นเหล็กสั้นๆเนี่ยมันโอเค นะเพราะหนึ่งการวางลูกเท้าขวาเนี่ยมันเหมือนกับว่าการตีเนี่ยจาก loft เดิมอย่างเหล็กเจ็ดเนี่ยจะกลายเป็น loft ที่มันตั้งขึ้นอาจจะกลายเป็น loft เหล็กห้า
อ๋อ
นั้นตีแล้วมันแหมมันไกลดี
มัน ใช่
นะครับโดนดีไกล
ครับ
แต่พอเหล็กยาวเนี่ยซึ่งหน้าเขาตั้งอยู่แล้วเนี่ย นะครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่ายิ่งตั้งเข้าไปใหญ่นั้นบางจังหวะที่เราโดนดีๆเนี่ยมันลูกมันจะออกอากค่อนข้างต่ำ
ต่ำ
มันระยะ carry จะน้อยมาก
อืม
นั้นกลายเป็นว่าระยะที่เขาควรจะได้กลายเป็นไม่ได้ นะครับแต่ว่าหลักๆคือหนึ่งตำแหน่งลูกเนี่ยเพี้ยนสองก็เลยทำให้ขาขวาเราเนี่ยต้องเลื่อนเพื่อปรับตามลูกเพราะถ้าเกิดขาขวาไม่เพื่อไม่เลื่อนลงมาผมว่าน่าจะ top ทุกลูกอ่ะ เพราะมันมาไม่ได้มันหาลูกไม่ได้
ครับ
นะครับก็เลยกลายเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นต้องปรับสองเรื่องคือหนึ่งตำแหน่งลูกนะครับตำแหน่งลูกเสร็จปั๊บ
อืม
ขาขวา
อืม
นะครับยันให้อยู่แน่นอนครับกอล์ฟเนี่ยพูดถึงการถ่ายน้ำหนักแต่การถ่ายน้ำหนักนั้นเนี่ยเขาจะไม่ใช่ การโยก
โยก
นะครับ น้ำหนักนั้นจะถูก shift มาธรรมดาเพราะนั้นมันเป็นที่มาของช่วงสวิงหลังๆเขาจะไม่ค่อยเน้นการถ่ายน้ำหนักมากนักนะเพราะว่ามันจะมีแรงอื่นมาเสริมเช่นแรงเหวี่ยงหรือแรงดีด เพราะการถ่ายน้ำหนักเนี่ยพอบอกถ่ายน้ำหนักปั๊บคนแปดคนจากสิบคน จะถ่ายแบบลักษณะที่คุณชาญวิทย์ถ่ายก็คือกลายเป็นโยกซึ่งมันกลายเป็นดูแล้วมันเป็นผลเสียมากกว่านั้นช่วงหลังๆของของของวงกอล์ฟสมัยใหม่เขาจะไม่ค่อยเน้นเรื่องถ่ายน้ำหนักตอน backswing มากนัก
อืม
เขาจะมาเน้นเรื่องการสร้างเกลียวช่วงล่างนิ่งๆแล้วเพิ่มเกลียวเอาแทนนะเพราะนั้นจะมีสองจุดนี้ แล้วก็จุดสุดท้าย ที่อาจจะต้องปรับนิดนึงก็คือช่วงของการเข้า นะครับหน้าไม้เราต้องคุมให้ดีนะครับนั้น feeling ตอนนี้ที่คุณชาญวิทย์ควรจะมีคือความรู้สึกของการตีข้ามต้นไม้ เหมือนเรามีเหล็กยาวอยู่ในมือแต่เราต้องตีข้ามต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ห่างจากเราไปสักเอาสเกลว่าร้อยหลาก็ได้
อืม
นะครับเราต้องตีข้ามต้นไม้นั้นให้ได้เพราะนั้นมันจะเป็นการปรับเองว่าตำแหน่งลูกจะมาอยู่ทางด้าน เท้าซ้าย นะครับ หน้าไม้เราก็จะไม่พยายามปิดเพราะถ้าปิดมากไม่ได้มันจะตับ เราก็จะพยายามจะเลี้ยงหน้าไม้ให้ลักษณะการเข้าจะเป็นหน้าไม้ที่ square ขึ้น นะครับแล้วก็น่าจะตีได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับสำหรับการตีเหล็กยาว อ่ะมาลองสร้างความรู้สึกใหม่กันหน่อยนิดนึง นะครับ อันดับแรกก็ปรับตำแหน่งลูกให้อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องก่อน นะครับ ซ้ายอีกนิดนึงโอเคนะครับยืนกว้างอีกนิดนึงได้ โอเคนะครับ อ่ะตอนนี้ set up เลยครับ อันนี้ backswing แรกนะครับที่คำนึงถึงหนึ่ง สอง สามป้ายนะก็คือการหนีบเข่าไว้ น้ำหนักที่มานะครับน้ำหนักที่มาจะลงด้านในเสมอ ถ้าหลุดอยู่ด้านนอกเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าเราเลื่อนแล้ว
อืม
นะครับไม่เอาเอาไว้ด้านในเสมอนั่นแหละครับ downswing ปุ๊บ อ่าจังหวะตรงนี้แหละครับอาวิทไม่ต้องพยายามจะพลิกนะครับไม่ต้องพยายามปิดของเรานี่ปิดได้ได้ดีดีเกินไปด้วย
ครับ
นะครับเพราะนั้นลดอาการตรงนี้สักนิดนึง นะครับไม่อยากพูดนะแต่ว่าอาจจะต้องรู้สึกเหมือนบล็อกบล็อกนิดหน่อย
อ๋อ
นะครับเพราะเราก็เลยตีข้ามต้นไม้พยายามเลี้ยงหน้าไม้ไว้นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
โอเค นั่นคือสองจุดหลักๆนะครับ เดี๋ยวให้เวลาคุณเชาเอ่อ คุณชาญวิทย์นิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะตีข้ามต้นไม้ได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวไปชมภาพกันครับ หลังการปรับเปลี่ยนนะครับจะเห็นว่าตำแหน่งลูกของคุณชาญวิทย์นั้นอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะบวกกับการควบคุมขาขวาหรือฐานขาขวานั้นให้อยู่นิ่งนะไม่มีการสเวย์ และการควบคุมหน้าไม้ในช่วงของการ Impact ได้ square ขึ้นก็จะเห็นว่าคุณชาญวิทย์นั้นตีเหล็กยาวได้ดีขึ้นครับ โอเคนะครับก็ยังมีฐานนะครับที่ยังมีขึ้นเคลื่อนอยู่บ้าง
นิดนึง
นะแต่ลูกเริ่มเริ่มลอยขึ้นมาเริ่มเริ่มได้ระยะ carry หน่อย
เริ่มดีขึ้น
นะครับ คุณชาญวิทย์มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณรายการ Tee Off นะครับ ที่ทำให้ผมได้มาปรับแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดของตัวเองครับ ก็เพื่อทำให้ตัวเองได้เล่นกอล์ฟได้สนุกแล้วก็ได้ดีขึ้นครับ
ครับก็ขอขอบคุณคุณชาญวิทย์เหมือนกันนะครับใครมีปัญหาเดียวกันเข้าใจผิดแบบเดียวกันก็น่าจะเกิดปัญหาคล้ายๆกัน
ครับ
นะก็ลองลองเช็คตัวเองดูนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับทางรายการต้องขอมอบนะครับผลิตภัณฑ์จากปิงนะครับอันนี้ฝากไว้
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีครีมนะครับทามือนะครับ Dry and Tighter นะครับทาแล้วจะจับกริปกระชับขึ้น
อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ พร้อมกันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณ สองสี่เจ็ด Yard Driving Range นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และก็ลูกกอล์ฟที่ใช้ในการถ่ายทำในวันนี้พบกับผมแขกรับเชิญต่อไปในคราวหน้าครับ